ได้ไม่เกิน 46 คนนะครับเพื่อความปลอดภัยของท่านนะครับในสถานการณ์โควิด
ได้ไม่เกิน 46 คนนะครับเพื่อความปลอดภัยของท่านนะครับในสถานการณ์โควิด
ใช้เวลาการแข่งขันในยูไนเต็ด 0-0 หมดเวลาการแข่งขันสโมสรโปลิศเทโรเอฟซีเสมอกับสโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ดอยู่0-0 5 นาทีนะครับแฟนๆก็สามารถรอติดตามกันได้นะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับ ให้นักกีฬาได้พัก หมดเวลาการแข่งขันในการต่อเวลาพิเศษในครึ่งเวลาแรก โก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  ผู้รักษาประตูให้กับสโมสรโปลิศเทโรเอฟซีผู้เล่นหมายเลข 9 เอลโดเอริสตา สโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ดขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นนำผู้ ของโปลิศเทโรเอฟซี ชนะสโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ด1-0ในช่วงต่อเวลา ของพวกเรานะครับก็จะเปิดบ้านเจอกับทางด้านบีจีปทุมยูไนเต็ดเหมือนเดิมนะครับยังไงแฟนๆก็
ก็เป็นเกมที่บอกว่าเรามาเล่นในบ้านเทโรเรารู้ว่าไม่ง่ายครับนะแล้วก็อย่างทีมใหญ่ๆมาที่นี่หรือว่าทีมที่เขาไปเล่นด้วยเนี่ย เขา ต้องบอกว่าเทโรเป็นทีมที่ไม่ธรรมดา นะครับเป็นทีมที่ เล่นสไตล์ค่อนข้างที่จะดุดัน นะครับแล้วก็นักกีฬามีความแข็งแกร่งนะครับแล้วก็ ทำผลงานในสนามค่อนข้างจะดีนะอันนี้เรารู้อยู่แล้วนะเราก็ไม่ได้ประมาทนะแต่พอนักกีฬาเราโดนใบแดงไปคนเนี่ยมันเกมมันสูสีสูสีนะมันทำให้เกมมันห่าง นะครับฟุตบอลมันสูสีสูสีเนี่ยนะครับพอทีมใดทีมหนึ่งเหลือ10คนน่ะมันก็ยากละ <laughs> อันนี้มันก็แล้วแต่สมาคมนะครับ บางทีมันมีบ้างไม่มีบ้างก็แล้วแต่ตามมีตามเกิดก็ไม่เป็นไร เราก็ต้องเล่นนะครับไม่ใช่ว่าบอกว่าไม่มีแล้วเราไม่เล่นก็ไม่ใช่แต่ถ้ามันมีบ้างไม่มีบ้างก็ทุกทีมมันก็ต้องว่านไป นะครับไม่ได้แพ้ห้ามงอแงนะครับเพราะว่า มันมีถามว่ามันดีไหมก็ดีนะมันก็ชัดเจนว่าอะไรฟาวไม่ฟาวนะครับพอบางเกมมีบางเกมไม่มีมันเหมือนว่าผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรจากสมาคมนะครับแล้วก็ฝ่ายจัดการแข่งขันนะครับมีก็มีไม่มีก็ไม่มีนะครับเราก็ต้องระมัดระวังกันมากขึ้นเท่านั้นเองนะครับ
ก็จริงๆก็ดีใจนะครับ ดีใจที่ เหมือนวันนี้จริงๆด้วยสภาพที่ทีมผมมีนะครับ กับขนาดผู้เล่นที่มีแล้วก็ เราเจอ BG ด้วย จริงๆก็เป็นเกมที่หนักด้วย แล้วก็เหมือนวันนี้ทุกคนเขาก็พยายามรวมใจกัน แล้วก็เล่น 120 นาที สุดท้ายได้เข้ารอบรองชนะเลิศนะครับ จริงๆก็ มีแต่คำขอบคุณครับลูกทีมตัวเองนะครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนบอลมากๆครับ จริงๆก็จุดเปลี่ยนจริงๆก็น่าจะเป็นเรื่องการจัดตัวของ BG มากกว่านะครับ คือจริงๆแล้ว คือ อาจจะกำลังเป็นช่วงที่ BG กำลังหมุนตัวผู้เล่นด้วย ซึ่งจริงๆผมเองก็ มีผู้เล่นจำนวนจำกัด แต่ว่า เหมือนพอจัดชุดแรกมาก็เหมือนเรา เห็น line up มาเราก็รู้สึกว่าวันนี้ BG อาจจะยังไม่ได้ใช้ชุดใหญ่เล่นกับเรานะครับ แล้วก็บวกกับ BG โดนใบแดง 1 ใบนะครับ ก็อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ เขาก็คงต้องกลับไปเล่นเกมรับ ซึ่งจริงๆแล้วก่อนที่จะโดนใบแดงจริงๆเขาก็ ครอบครองบอลได้ดีกว่าทีมผมอยู่แล้ว แต่ว่าพอเสียใบแดงไปก็ อาจจะต้องทำเป็นให้ BG ลงไปเล่นเกมรับมากขึ้นนะครับ ก็แค่นั้นครับ